สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้จำเป็นต้องพูดถึงเลยนะฮะเรื่องราวของลุงพลนะครับเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าลุงพลนั้นองค์ลงผีเข้าหรือของขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะไปแย่งไมค์ผู้ประกาศเอาโทษนะผู้สื่อข่าวของทางสำนักข่าวอมรินทร์ทีวีเขานะครับแล้วก็ฟาดงวงฟาดงาครับพยายามเข้าไปชาร์จตัวของผู้สื่อข่าวที่ชื่อฟ้านะฮะ หลังจากนั้นครับทางผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีชื่อว่าคุณติก็เข้าไปให้กำลังใจน้องนะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าลุงพลเดินมาแล้วเอาอกเนี่ยกระแทกอกของติ แล้วก็ถามว่าถ่ายผมเนี่ยมีสิทธิ์อะไรขออนุญาตผมหรือยัง โอ้โหเรื่องนี้นะฮะทั้งสองคนก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทั้งฝั่งของคุณฟ้าเองเนี่ยทางอมรินทร์ทีวีก็ส่งไปฝังตัวอยู่ที่กกอกเนี่ยนานหลายเดือนคุณติเองก็เหมือนกันนะฮะไทยรัฐทีวีก็ส่งตัวไปฝังตัวอยู่ที่นั่นนะฮะเพื่อติดตามข่าวนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วคุณผู้ชมครับมีเหรอที่จะไม่รู้ว่านี่คืออมรินทร์นี่คือไทยรัฐอยู่ดีๆทำไมถึงมาทำแบบนี้ วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางคุณฟ้าคุณติแล้วก็ยังมีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมวันนี้เขาจะมาเปิดเผยข้อมูลบางข้อมูลนะครับว่าใกล้แล้วสำหรับคดีน้องชมพู่คนร้ายเขาบอกว่าอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกเท่านั้นเองวันนี้พูดคุยกัน3ท่านครับคุณฟ้าคุณติและคุณอัจฉริยะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคุยกับทางพี่อัดนี่เราไม่ได้คุยกันนานแล้วนะเดี๋ยวก่อนคุยขออนุญาตทางนี้ก่อนนะฮะ
เต็มที่เลยครับ
โอเคฟ้าคือบุคคลที่ อยู่ในข่าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นนะฟ้าจริงๆแล้วคือพี่ไปที่นู่นพี่ว่าพี่เจอฟ้านะ
เจอกันครับพี่หนุ่มก็
พี่ก็จำได้
ใช่ครับคือผมเองก็มีการไปติดตามตามข่าวน้องชมพู่อยู่ที่กกอกก็หลายเดือนพอสมควรนะครับก็มีความรู้จัก สนิทสนมกับลุงพลเป็นอย่างดีก่อนหน้านั้นก็มีความคุ้นเคยกันแต่ว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
ครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบยืนยันนะครับว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกับลุงพลเลย
อืม
ยังเจอกันกับลุงพลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ แต่จู่ๆเนี่ยระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังอ่านแถลงการข้อเรียกร้องของพี่อัดนะครับ
อือฮึ อ่า
จู่ๆลุงพลก็พยายามจะมาแย่งไมค์ผมเนี่ย
ครับ
พอผมไม่ปล่อยก็มีการมาทุบหลังผม2 ครั้ง
ผมโป๊ะโป๊ะงี้ผมเอาภาพเลยเอาภาพขึ้นให้ดูหน่อยนะฮะ
ครับ
ดูได้ใช่ไหม
ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร
ไม่รู้สึก
ไม่เป็นไรไม่
ดู
นั่นนะ
เป็นไร
ได้ครับ
ไม่เป็นไร ทำร้ายร่างกายผมนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆนี่ช่องอะไรเนี่ยหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำร้ายร่างกายผมนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆนี่ช่องอะไรเนี่ย
อ่า
ช่องไหนนี่จับเลย
เนี่ยฮะ
มาถือหน่อยปล่อยไปผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมา ปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะ ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆเนี่ยช่องอะไรเนี่ย ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
เนี่ยฮะ นี่ ง้างมา แต่ง้างนะง้างนะ
งานครับ
ง้างจะต่อยนะ หลังจากตรงนี้เนี่ยพอลุงพลเขาเดินเข้าไปเขาไปทำอะไรกับทางฟ้า
คือหลังจากตรงนี้นะครับก็คือมีการพยายามที่จะมากระชากแมส ออกจากปากผมแล้วก็พยายามกระซิบถามว่ามีอะไรปะมีอะไรปะ พยายามจะกระชากแมสแล้วก็พยายามจะเข้ามาบีบคอผมแต่ในจังหวะนั้นเนี่ยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็มียูทูบเบอร์บางคนเนี่ยก็คือช่วยกันดึงลุงพลเขาถึงจับผมได้ไม่ถนัดเท่าไหร่แล้วก็ก่อนที่จะแยกออกไปครับ
ครับ ครับพี่ถามแบบนี้มันมีเหตุขุ่นข้องหมองใจอะไรกับลุงพลมาก่อนหน้านี้ไหม
คือการคุยกับลุงพลครั้งสุดท้ายเนี่ยครับก็คือวันที่ลุงพลประกาศว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแต่ที่จริงไม่ได้เรียกว่าเป็นการพูดคุยครับเพราะวันนั้นไม่ได้คุยกันเพียงแต่ว่าไปเจอกันแต่ลุงพลก็เงียบ
คือที่ว่าแกนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ถูกไหมฮะแล้วสื่อจะเป็นทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทร์ช่อง8เอาไมค์ไปจ่อเขาก็ไม่ยอมตอบก็เล่นโทรศัพท์ถูกไหมฮะวันนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่ยอมพูดอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ครับ
ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันเลยครับไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ แต่คาดว่าน่าจะมาเป็นลุงพลน่าจะไม่พอใจจากการที่เราลงพื้นที่แล้วเรานำเสนอข่าวบางสิ่งบางอย่างคือเราต้องนำเสนอรอบด้านแต่ข้อมูลบางอย่างที่ลุงพลอาจจะรับไม่ได้หรือไม่พอใจหรือไม่จึงมาทำแสดงกิริยาอย่างนี้กับผม
คือเท่าที่ผมติดตามข่าวของทางคุณพุทธเองคุณพุทธแกก็เสนอสองมุมมอง
ครับ
ถูกไหมฮะก็อาจจะเป็นทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าว่าทำให้แบบมุมเขาดูไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือไง
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าลุงพลต้องเข้าใจก่อนว่าระหว่างการทำงานของสื่อกับการทำงานของยูทูบเบอร์มันแตกต่างกัน สื่อมวลชนทุกช่องนะครับไม่ใช่เฉพาะอมรินทร์ทุกช่องไม่ว่าจะเป็นพิติไทยรัฐหรือช่องอื่นๆช่อง3ช่อง8ช่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เรานำเสนออย่างรอบด้านแต่ว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่รายล้อมข้างตัวลุงพลเนี่ยเขาพยายามจะนำเสนอเฉพาะด้านดีๆของลุงพล ด้านไหนที่ไม่ดีเขาห้ามนำเสนอ อย่างเมื่อวานนะครับมียูทูบเบอร์ถ่ายคลิปเหตุการณ์ก็ยังมีเสียงลุงพลรอดมาว่าห้ามถ่ายห้ามถ่าย เนี่ยครับบางทีมีคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เขา ลุงพลหลุดแสดงอาการอะไรที่ ไม่ดีออกไป
ครับ
เขาก็จะสั่งให้ยูทูบเบอร์เหล่านั้นลบ
แต่ว่ากับทางสื่อหลักเนี่ยเขาทำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะผมไปถามทางตินิดหนึ่งติกับลุงพลก็ผมก็เห็นสนิทกันนะผมลงพื้นที่ไปก็เจอทั้งสองท่านคุณก็คุยกับลุงพล ไปขับรถไปรับที่สนามบินกันถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
ผมก็จำได้แล้วยังไงอ่ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นคือคุณไปให้กำลังใจน้อง
ใช่คือพอหลังจากน้องโดนตบหลังไปแล้วเนี่ยผมก็ไปกอดน้องเพื่อให้กำลังใจแล้วตอนนั้นลุงพลแกก็เดินกลับไปละแต่อยู่ดีแก เดินมาใส่ผมเดินปรี่เข้าหาแล้วก็เอาอกมาชนผมก็จะชนก็ชนก็ จากนั้นก็ด่าผมว่ามีสิทธิ์อะไรมาถ่าย แล้วก็พยายามจะยึดโทรศัพท์ผม ที่อยู่ในมือผมก็เอา
ตอนนั้นติเอาโทรศัพท์ถ่ายไหม
ผมถ่ายมาก่อนหน้านี้นะครับ
คือถ่ายไว้อยู่แล้วเพราะเราเป็นสื่ออะเราก็ต้องถ่ายถูกไหมเวลาไปทำงานลงพื้นที่ทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กเราต้องถ่ายหมดเก็บภาพให้หมดเพราะว่าเราต้องส่งต้นสังกัดของเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ปรากฏว่าแกไม่ happy
ใช่อยู่ดีแกก็ไม่ happy เฉยแล้วทุกคนก็มีทุกคนถ่ายหมดเลยนะ แต่มาพุ่งเข้าหาผมคนเดียว หลังจาก ไปทุบฟ้าแล้ว
อ่ะก็เป็นภาพนี้นะฮะเป็นภาพนี้นะ
ผมยัง มาทำงานครับผมมาทำงาน ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ ผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมนะถ่ายผมน่ะ
ถามอย่างนี้ปกติแล้วทั้งสองคนเนี่ยอยู่กับลุงพลมานานแล้วอยู่กันนานมากนะโหเรียกว่าตั้งแต่พฤษภานั่นน่ะยาวกันมาเรื่อยๆก็ไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเป็นแบบนี้ไหมเคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ไหม
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้แต่ว่าในเรื่องของโวกเวกโวยวายไม่พอใจอะไรเงี้ยก็พอเคยเห็นบ้างแต่ในเรื่องของการลงไม้ลงมือเนี่ยอันนี้เราบอกตรงๆว่าเราไม่เคยเห็นครับ
แล้วตัวฟ้าเองถามจริงมีอารมณ์ไหมตอนที่เขามาทำแบบนั้นกับเรา
คือตอนนั้นนะครับผมตกใจมากกว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นทำไมลุงพลถึงมาทำกับผมอย่างนี้ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดเพียงว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรออกไปคือการใช้กำลังเนี่ยมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาของคนที่มีสติปัญญา ผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ตอบโต้อะไร
ครับ
แล้วก็ผมก็ทำ เพียงพูดว่าอย่ามาทำร้ายผมเพราะผมมาทำหน้าที่สื่อ
ครับ
คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมต้องมาทำร้ายผมขนาดนี้
นะฮะ ในใจคิดว่าเดี๋ยวทิ่มซะที เข้ามาปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวทิ่มซะทีอะไรมีไหม
คือเรื่องตอบโต้เนี่ยตอนนั้นบอกตรงว่าไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย
เพราะฟ้านี่เป็นนักมวยเก่าด้วย ใช่ไหม
ครับ
เป็นนักมวยมีชื่อไหมฉายามีไหม
ก็ไม่ได้โด่งดังอะไรครับแค่ก็ต่อยเล่นๆตามงานวัดตาม
เหรอ ฟ้าสิทธิ์กกอกอะไร <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ
นี่ฟ้านะ โอ้โหมีหลงมีเหรียญนะ
ครับ
ลุงพลเขารู้บ้างไหมเนี่ย
อันนี้เราไม่เคยบอกใครเลย
ไม่เคยบอกนะ
ครับนอกจากคนที่สนิทกันจริงๆจะทราบ
ถามจริงถ้าต่อยกันเอาแกอยู่ไหมเพราะแกก็โอ้โหแรงเยอะนะถ้าชกกันจริงคิดว่าเอาอยู่ไหมถามจริงฟ้า
อันนี้ก็ไม่ทราบ
ไหวไหมดูถามจริงไหวประเมินแล้วถ้าเรียกประเมินอย่างเงี้ย อันนี้ถามกันแบบพี่น้องอยากรู้จริงถ้าประเมินแล้วเนี่ย คิดว่าเอาแกอยู่ไหม
<laughs> ผมก็ไม่ทราบเลย
เพราะอะไรรู้ป่ะผมว่าสองคนนี้รู้พี่คือผมเคยมีการไปพูดคุยกับคนในไปกกอก เขาบอกว่าครั้งหนึ่งลุงพลเนี่ยไปมีเรื่องกับน้าแต่เรื่องของไอ้เจ้าด้วงถูกไหมด้วงนี่ไม่ใช่ชื่อด้วงนะคือด้วงเนี่ยด้วงกะทิหรือด้วงอะไรด้วงมะพร้าวด้วงกะทิอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ น้าแต่แล้วมาขายมาเพาะขายแล้วปรากฏว่าก็ลุงพลเนี่ยเขาไปเรียนปราชญ์หมู่บ้านมาใช่ไหมฮะแล้วเขาก็เลยเข้ามาแล้วเหมือนกับเขาไม่ค่อย happy อ่ะ ว่าเขาพูดอะไรไปแต่น้าแต่บอกไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เขาโกรธหาเรื่องทะเลาะกันแล้วโต๊ะหินอ่อนอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ ลุงพลยกทุ่มเลยอย่างเงี้ย ไหวเหรอ
อันนี้ต้องถามพี่ติครับว่าไหวหรือเปล่า
ติล่ะติล่ะ ตอนนั้นโกรธไหมที่เขามาทำแบบนั้นกับเรา
ตอนนั้นมันตกใจมากกว่าเพราะไม่เคยเจอแกในพฤติกรรมแบบนี้เลยครับตกใจมากกว่า แล้วก็พยายามคุมสติ
ครับ เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะไม่ happy ในการนำเสนอข่าวของเขาว่าทำให้เขาดูเหมือนแบบเป็นคนร้ายหรือเป็นอะไรยังไงไปหรือไม่เข้าข้างเขาอะไรเงี้ยในมุมของเรา
แต่ในมุมของเราที่เรานำเสนอเราก็ไม่ได้บอก ไม่ได้นำเสนอว่า ชี้เฉาะเจาะจงว่าเขาเป็นคนร้ายเราแค่แบบว่า ไปตรวจสอบดูอย่างเรื่องการเทสารพื้นที่วัดภูหลวง แค่นี้นะครับแล้วก็เรื่องไม้ตะเคียนของแกที่แกเอามาให้คนกราบไหว้นี่นะครับ
ทีนี้มีข่าวออกมาเมื่อวานคุณพุทธอ่านไปแล้วผมฟังอยู่คุณพุทธบอกว่ามีกรณีที่ว่ามีพระ ชื่อว่าพระพล ใช่ไหมพระพลบอกว่าอ๋อลุงพลเนี่ยจริงไม่ใช่ตัวลุงพลหรอกนู่นแน่
ครับ
เจ้าแม่ ตะเคียน มาเข้าโสและโสภาอะไรนะ
โสระพีครับ
โสระพี
โสระพี เจ้าแม่โสระพีมาเข้าแวบหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับจะเอาเจ้าแม่ไปทิ้ง โกรธเข้าลุงพลลุงพลเลยเดือดเชื่อไหม
ผมว่าตรงนี้คงไม่ใช่ครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยแค่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนก็ผิดแล้วผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่มาฆ่ามากกว่า
ฆ่าแต้มาฆ่าแต้
เจ้าแม่มาฆ่าแต้ด้วยนะครับไม่ใช่มาฆ่าธรรมดา
เจ้าแม่มาฆ่าแต้
ก็จะแข็งกว่านิดนึง
สรุปก็คือเป็นมาฆ่าคือไม่น่าจะเป็นเรื่องของผีเผลออะไรมาเข้าเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็ไม่ว่าจะแรงแค่ไหนก็เจออาจารย์กรมป่าไม้ก็ เรียบร้อยครับ
กรมป่าไม้แกก็ยืนอยู่แกก็ยืนแต่แกก็ยืนงงๆอยู่นะตอนแรกอ่ะ
ก็งงเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ถามหน่อย อารมณ์ของลุงพลเท่าที่เราไปสัมผัสมาถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ใกล้ๆกับบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาไม่ happy เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะต่อยหรือตีหรือทำร้ายได้เลยไหมถ้าเป็นอารมณ์ที่เขาไม่พอใจอ่ะเท่าที่ดูเหตุการณ์อ่ะ
มีครับเป็นไปได้เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว มันมีคุณลุงในหมู่บ้านคนหนึ่งก็คือ ไปบอกลุงพลเรื่องน้ำประปาหมู่บ้านว่ามันไม่ไหลอะไรแบบนี้ครับแล้วก็คือ บอกไปแล้วแกไม่พอใจ แกก็ พฤติกรรมเหมือนเมื่อวานเลยก็คือว่า เข้าหาแต่
ชาร์จเลย
ชาร์จเลยแต่พอดีชาวบ้าน จับตัวไว้ทันครับ
แล้วผมถามว่าถ้าเกิดเมื่อวานเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าคน จับตัวไม่ทันจับตัวลุงพลไม่ทันน่ะถึงตัวไหมโดนไหม
โดนแน่ๆครับ
โดนแน่นอน เมื่อ2 ปีก่อนก็เหมือนกัน ตาแก่คนนั้นอาจจะต้องโดนเหมือนกันคือถึงตัวแน่นอน
ครับ ครับ
ดีมีคนห้ามไว้ แล้วพอผมถามว่าสมมติโอเคนี่เป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าเป็นเด็กล่ะ แล้วถ้าเป็นเด็กล่ะไปเด็กไปเกเรไปงองแงไปด้วยลุงพลตบไหมสมมุติอ่ะผมถามนี่ผมถามแบบพื้นๆผมไม่รู้อะไรผมแค่อยากรู้ ว่าอารมณ์คนที่เกรี้ยวกราดขนาดนี้มันมีโอกาสแบบนั้นได้ไหม คือไม่เข้าใครออกใครอะคนแบบเนี้ย
ก็ อาจนะครับก็อาจ
ก็อาจจะเป็นไปได้ เป็นไปได้ไหมพี่
เป็นดิ
ฮะ
เป็นลูกเขายังโดน
เป็นดิเป็นอะไรเดี๋ยว
ลูกเขายังโดนเลย
ฮะ
ลูกเขายังโดนเลย
ลูกเขายังโดนทำไมไปรู้ได้ยังไงพี่ไปกกอกไปเหรอ
<laughs> ผมไม่ได้ไปกอกๆผมไม่สายผมไป
ขอให้สายไปฝังตัวเหมือนกัน
ฝังตัวเหมือนกันฝังแบบตินี่แหละแต่ของเราตามใจเขา
ตามใจทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่างแล้วแต่ที่เขาต้องการปรารถนา
แล้วก็คือรู้บางเรื่องมา
ก็รู้เยอะ
แต่ไม่ได้หมายความเขาเป็นคนทำอะไรนะ
เขาเป็นคนสองซิม
อุ้ย
เมื่อวานนี้เขาเริ่มเติมตังค์นี่ตังค์หมดซิมแรกอ่ะ
เดี๋ยวขยายความไว้สองซิมหน่อยดิ
คือซิมแรกมันเขาลืมเติมเงินเนี่ยตังค์หมดพอดี ก็ ซิมแรกก็จะเป็นร้องไห้เหมือนที่พี่หนุ่มเห็นนะ ร้องไห้ได้อะไรได้พูดอะไรคนเชื่อถือได้
ครับ
พอดีเมื่อวานนี้ไอ้ซิมแรกตังค์หมด เลยลืมเติมตังค์ซิมสองก็เลยมาลงที่น้องฟ้ากับติเขา
ก็คือเหมือนกับฉุนเฉียวเป็นร่างสอง
เขาเป็นลักษณะเหมือนคนที่อารมณ์รุนแรงอะ
อารมณ์ผมถามพี่อัดนิดนึงดีกรณีนี้เนี่ยผมก่อนหน้านี้ผมเห็นพี่อัดเนี่ยออกมาเนี่ยอยู่ข้างลุงพลตลอดเลย แล้วพี่อัดเนี่ยอันนี้คือพูดกันตามเนื้อผ้าไม่ต้องอ้อมค้อมนะพี่อัดใส่ พ่อแม่ของน้องชมพู่ตลอดทั้งอนามัยทั้งสาวิตรีเนี่ย อะไรทำให้พี่อัดเนี่ย เปลี่ยนซิมเหมือนกัน
7 เดือนเนี่ยที่เราฝังอยู่กับเขาอะ2 ชุดนะ คือชุดหนึ่งก็คือเฝ้าแม่ชมพู่
ครับ
ชุดหนึ่งก็เฝ้า2ซิม ทีนี้ก็ปรากฏเห็นเลยว่า แม่ชมพู่อะไรเนี่ยเขาไม่มีรายได้เขาไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรก็คือเป็นปกติธรรมดาพูดก็ทุกครั้งทั้งติทั้งฟ้าก็เห็นอยู่แล้วคือเขาพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นอะสม่ำเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็เขาไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องฆ่าลูกเขาอะนะแต่นี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
แต่เราไม่ได้บอกใครไปฆ่าใครนะพี่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
ในฝั่งหนึ่งเนี่ย รวยเอารวยเอา รวยเอารวยเอานะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเขาจะมุ่งเน้นเรื่องไสยศาสตร์เป็นหลัก มันค่อนข้างเห็นชัด
แล้วยังไงมันทำอะไรมันทำยังไงพี่รู้สึก เปลี่ยนใจว่าเอ๊ะ
คือหลังจากที่เราลงไปฝังตัวอยู่นานเนี่ย มันทำให้รู้ว่ามันมีขบวนการที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลก็ดีเรื่องของ ถ้ำพญานาคก็ดีวังพญานาคก็ดีนะ
อันนี้ไม่ได้เอ่ยอ้างว่าเป็นใคร
ไม่ผมไม่เอ่ยใครเพราะว่ามันทำให้เกิดว่า ถ้าเองเอาเด็กบริสุทธิ์เนี่ย มาสังเวยนะในเรื่องนี้
อืม
มันจะทำให้การตัดเหล็กไหลก็ดีหรือความอันนี้ความเชื่อของคนในพื้นที่นะว่าถ้าเอาเด็กบริสุทธิ์มาเนี่ยมันจะทำให้การตัดเหล็กไหลหรือ
อ่า อืม
เนี่ยเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย จะเอาเด็กบริสุทธิ์เนี่ยมันจะทำให้สำเร็จนะ
โอเคผมถามอันนี้ผมฟังจากพี่เป็นคนที่ไม่ได้ลงพื้นที่นะเพื่อความเป็นธรรมนะฮะผมถามทั้งสองท่านนี้ ผมถามอย่างนี้เท่าที่ไปฝังตัวมาของไทยรัฐของอมรินทร์ทั้งคู่เลย ลุงพลแกเป็นคนเชื่อเรื่องราวของไสยศาสตร์ไหม
ถ้าจากการสังเกตที่ปรากฏผ่านสื่อก็อาจจะเป็นไปทำนองนั้นทั้งในเรื่องการกินทานการปักธูปกับหัวการสร้างพญานาค สิ่งต่างๆเหล่านี้คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามีส่วนของ
อืม
ความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมอืมทางติล่ะ
ก็จะคล้ายๆกับฟ้าเลยครับ
อืม
ก็แล้วบางที อาจจะมีเพิ่มหน่อยเรื่องการทำ ไม่ได้อันนี้ คล้ายๆกับฟ้าด้วยครับ
ไม่อยากพูดมาก <laughs> เดี๋ยวจะไม่ดี <laughs> นะเอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยววันนี้บ่ายสองก็จะมีการแถลงขอโทษคุณสองคนแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องลงไปรอฟังนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้เดี๋ยวลุงพลก็จะแถลงขอโทษทั้งสองท่าน คิดว่าเขาจะต้องแถลงอะไรยังไงบ้างคิดว่าจะให้โอกาสให้อภัยเขาไหม
ถ้าสำหรับตัวผมนะครับก็คือผมก็ได้ประกาศไปแล้วว่าคือผมจะไม่ ขอเจรจาไม่ขอพูดคุย
อืม
ก็คือจะขอโทษก็ขอโทษไปแต่ผมก็ไม่ขอเจรจาไม่ขอพูดคุยใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
อ่า
ผมประกาศไปแล้วว่าไม่ขอเรียกค่าเสียหายแต่ผมขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
โอเคนะฮะทางนี้แหละฮะ
ผมก็ถ้าเขาจะขอโทษก็ ขอโทษมาครับแต่ ตอนนี้ก็ ผมก็ยังไม่ได้แบบมีความคิดอะไรมาก
ครับ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายครับ
โอเคขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตมี เดี๋ยว สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
ลุงพลนะฮะ
ครับผม
ครับผมกรรชัยนะครับลุงพลครับ
ครับจำเสียงได้ครับ
ครับผมก็จำเสียงลุงได้ดีครับ <laughs> ลุงพลครับไอ้กรณีที่เกิดขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมถึงไปทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวเขานี่เขานั่งอยู่กับผมกับทางคุณติกับคุณฟ้าเนี่ย
อ๋อครับผมครับก็สำหรับภาพที่ออกไป ที่เหตุการณ์ชุลมุนครับที่ผมมาทำกิริยาไม่เหมาะสมนะครับที่ทำให้สื่อมวลชน รู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับกับสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นช่องอมรินทร์หรือว่าช่องไทยรัฐนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะ เรียนว่านะครับผมก็ ขอโทษมาในที่นี้ด้วยครับ
ครับ ลุงพลผมขออนุญาตนะไอ้เรื่องของขอโทษเนี่ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวลุงพลคงต้องทำเรื่องแถลงการอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ทีนี้ผมถามแบบนี้ลุงพลรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้มีคนพูดลุงพลลืมตัว
ผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับว่าลืมตัวเพราะว่าผมก็ยังเป็นลุงพลคนเดิมอยู่ครับก็ยังเป็นคนพูดจาโผงผาง
ผีเผลอเข้าสิงหรือเปล่าผีอะไรเข้าสิงหรือเปล่าเจ้ามงเจ้าแม่อะไรเข้าสิงหรือเปล่า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ฮะลุงพลเชื่อไหม
ถ้าถามว่าเชื่อเรื่องจิตวิญญาณไหมก็มีความเชื่อบ้างครับ
ครับ แล้วคิดว่าที่ไปทำร้ายเขานั้นผีเผลอเข้าไหมหรือว่าทำเองหรือว่ามันของมันขึ้นเองหรือมันยังไง
ผมว่าน่าจะเป็นความเครียดส่วนบุคคลนะครับ
อ้าวแสดงว่าพระพลนั้นก็พูดไม่รู้เรื่องนะสิพระพลก็พูดผิดแล้วที่บอกผีเข้า
อ๋อนั่นต้องดูคลิปท่านให้จบนะครับ
อ๋อ
ครับแนะนำว่าดูคลิปท่านให้จบนะครับครับ
ครับ ต้องดูให้จบก่อนไม่ใช่ดูแค่ครึ่งๆกลางๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ลุงพลตอนนี้นะฮะ
ครับ
ผมถามหน่อยคือเรื่องของหมายจับเนี่ยคือใกล้ออกมาทุกทีแล้วกังวลใจอะไรไหมลุงพล
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่มา ดีตลอดมาครับ ไม่ได้กังวลครับ
ฮะ ครับผม สมมุติว่าทุกอย่างมันลงล็อกแล้วออกมาเป็นลุงพลลุงพลทำไง
ก็ต้องต่อสู้ตามหลักการ
อะไรนะครับ
ก็ต้องต่อ กระบวนการทางด้านกฎหมายนะครับผมก็ต้องต่อสู้ในเมื่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ต้องต่อสู้นะครับ
ลุงพลจำได้ไหมครับผมเคยถามลุงพลหลายต่อหลายครั้งมากเลยว่าถึงไทม์ไลน์ต่างๆนานาเรื่องของทางพ่อแบมเรื่องของทางโทรศัพท์ที่มีการแจ้งลุงพลเข้ามาในครั้งแรกว่าลุงพลรู้ได้ยังไงว่าตัวน้องชมพู่หายไป ลุงพลพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันสุดท้ายลุงพลตอบผมบอกว่าอ๋อคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันยังยืนยันคำเดิมไหมฮะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมครับผมว่าถ้าคุณจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ บางทีอ่ะพูดมันก็วนไปวนมาอยู่ในเรื่องเดิมๆนั่นแหละครับ
ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง
ครับผม
เหรอ
ครับ
ยังยืนยันอย่างนี้นะฮะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมครับ
โอเคแต่ว่าแถวบ้านเขาบอกว่าลุงพลโกหกอ่ะ
โกหกเรื่องอะไรครับ
เรื่องต่างๆนานาที่แบบว่าพูดออกมาแล้วมันเหมือนกับไม่ตรงข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยฮะ
ก็ต้องเอาชาวบ้านมาคุยกับผมครับว่าสิ่งที่ชาวบ้านอ้างว่าผม ไม่พูดความจริงผมโกหกเรื่องอะไรต้องคุยกันครับ
ไปคุยลุงพลจะตบเขาอีกหรือเปล่า
โอ้ยผมไม่ได้มีท่าทางที่จะไปตบใครได้ง่ายๆนะครับผมก็เป็นคนปากร้ายใจดีนะครับ
เหรอลุงพล
ครับ
ยูทูบเบอร์ไล่เขาออกไปจากหมู่บ้านได้ไหมเพราะว่าทางคนชาวบ้านเขาไม่ happy อ่ะ
คืออย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
ครับ
ยูทูบเบอร์เขาก็อยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะพี่เขาไม่ได้มาก่อกวนอะไรชาวบ้านอะไรเขาก็มาขออนุญาตถ่ายผมอยู่ที่บ้านผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายชาวบ้านคนอื่นนะครับ
แต่ชาวบ้านเขาไม่ happy ลุงพลเราจะเลือกยูทูบเบอร์หรือเลือกเพื่อนบ้านเราอ่ะเราเลือกเพื่อนบ้านเหรอ
ปกติตอนนี้เพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเข้ามาหาผมเยอะนะครับมีไม่กี่คนนะครับมีแต่ยูทูบเบอร์ครับที่เข้ามาหาผมทุกวันครับ
ครับผมผมย้อนกลับมาทางเรื่องฟ้ากับตินิดนึงทางฟ้าของอมรินทร์เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเขาไม่เรียกเงินค่าเสียหายใดทั้งสิ้นแต่เขาจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดเรื่องของคดีความ
ก็ต้องยอมรับครับก็ต้องยอมรับตามนั้นครับครับ
ครับผมแล้วกับติเองละฮะคุณติก็เป็นโอ้โหก็มาก่อนเคยไปรับไปส่งกันที่สนามบินทำไมวันนี้ลุงพลถึงเอาอกไปกระแทกเขาอะ
ไม่ได้กระแทกนะครับยังไม่ได้สัมผัสพี่ติเลยนะครับ
เหรอ
ผมถามพี่ว่า พี่ถ่ายอะไรผมพี่ขออนุญาตผมหรือยังครับพี่ถ่ายผมพี่ขออนุญาตผมหรือยังครับผมก็พูดแค่นั้นพี่ติก็นำโทรศัพท์มันก็ยืดอกไม่ให้ผมสัมผัสตัวพี่ติภาพมันออกมาชัดเจนอยู่แล้วครับว่าพี่ติไม่ให้ผมจับสัมผัสตัวเขา
ทำ ไอ้ตรงเนี้ยผม
ครับ
ผมถามนิดนึงดิ ไอ้ที่บอกว่าขออนุญาตหรือยังผมจำได้ในอดีตลุงพลเคยพูดบอกว่าอยากให้สื่อมาอยู่ใกล้ๆและสัมภาษณ์ผมเถอะเพราะอย่างน้อยผมกลัวคนอื่นมาใส่ร้ายผมสื่อจะได้เป็นพยานให้ผมแต่วันนี้ทำไมลุงพลไม่เอาสื่อแล้ว
ผมยังยืนยันว่าผมยังให้สื่อสัมภาษณ์ผมได้ตลอดเวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประเด็นที่สื่อจะถามว่าเป็นประเด็นอะไรนะครับผมก็จะขอ คุยกับทางสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ไทยรัฐช่อง8นะครับช่องวันนะครับหรือว่าช่องต่างๆที่เข้ามาช่อง3หรืออะไรแล้วแต่ครับที่เข้ามาผมจะถามทุกครั้งว่า มีประเด็นอะไรที่สอบถามผมไหมครับเกี่ยวกับคดีชมพู่ไหมครับเกี่ยวกับน้องไหมครับหรือว่าเกี่ยวอะไรไหมครับ
แต่วันนั้นน่ะ
ก่อนที่จะสัมภาษณ์ทุกครั้งผมจะถามอย่างนี้ทุกครั้งแล้วค่อย
ลุงพลแต่วันนั้นเนี่ย
มีการตั้งกล้อง
ยังไม่มีใครถามอะไรลุงพลเลยนะเขาถือไมค์อยู่เฉยๆแล้วลุงพลไปแย่งเขาเลยนะ
ครับ พอดีผมในข่าวอมรินทร์นะครับน้องฟ้าบอกว่าน้องฟ้าไม่ได้จ่อไมค์มาที่ผมนะครับแล้วน้องฟ้าบอกว่าจ่อไปที่เจ้าหน้าที่ ผมถามหน่อยว่าภาพที่มันออกมาน่ะมันอาจจะไม่ได้มีมุมที่แบบน้องฟ้าเอาไมค์มาหาผมนะครับถ้าผมผิดผมก็ยอมรับผิดแค่นั้นเองครับ
ลุงพลรู้ไหมว่าฟ้าเขาเป็นนักมวย
เพิ่งเห็นครับน่าจะเป็นช่องคุณบรรจงมั้งครับเห็นพูดข่าวว่าคุณบรรจงเอาภาพนี้ออกมาครับ
ไม่กลัวก็ทิ่มมาเหรอ
เขาก็คงไม่ทำร้ายผมก่อนมั้งครับเพราะว่ากฎหมายมันก็มีบังคับอยู่แล้วถ้าคุณทำร้ายใครก่อนคุณก็ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่แล้วครับ
โอ้เหมือนลุงพลนะสิ
นั่นนะครับ
เหมือนลุงพลนะดิลุงพลไปทำร้ายก็ก่อนนะตอนเนี้ย
ผมก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะครับครับผม
อ๋อเหรอ โอเคได้ลุงพลมีอะไรฝากถึงคุณอัจฉริยะไหมเห็นบอกเดี๋ยวไปขึ้นศาลด้วยกันเนี่ยวันที่5นี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยแหละครับประเด็นแบบนี้แหละบางทีผมก็ไม่อยากจะสัมภาษณ์ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
25 ไม่ใช่นะอยากรู้เนี่ยคุณอัจฉริยะเขานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องไปขึ้นศาลด้วยกันใช่ไหม
วันไหนครับ
25
ผมได้ยินมาว่าเลื่อนแล้วนะครับเป็น24 พฤษภาคมนะครับ
เป็น24 พฤษภานะครับ
ครับผม
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมไปถามทางฝั่งของคุณอัดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับลุงพลครับ
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้แถลงใช่ไหมฮะวันนี้แถลงใช่ไหม
ขอบพระคุณพี่หนุ่มมากนะครับขอบพระคุณครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นเนี่ยนะครับเพราะพอดีพี่หนุ่มโทรมาถามแล้วคงจะไม่ได้แถลงแล้วมั้งครับเพราะสิ่งที่จะแถลงคือเรื่องนี้ครับ
อ้าว ไม่ดิแล้วไอ้เรื่องของบัญชีเงินบริจาคอ่ะวันนี้ไม่แถลงเหรอ
คือมันยังไม่เสร็จอะครับคือยังไม่เสร็จเพราะว่าวันนี้ได้เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์สมบัติครับ ถามเรื่อง ประเด็นที่ท่านไปพูดผ่านสื่อว่าท่านจะไม่รับเงินที่เหลือนะครับผมก็เลยให้ทนายรัชพลมารับทราบรับฟังด้วยนะครับก็เลยจะคุยกับทางทนายว่าเงินส่วนที่เหลือเนี่ยผมสามารถนำไปทำ วัตถุประสงค์อื่นได้ไหมคือมันจะผิดวัตถุประสงค์ที่ทางเป็นเงินบริจาคเนี่ยผมจะเอาไปทนุบำรุงศาสนาเหมือนกับวัดที่บ้านกกอกที่ไม่ใช่วัดสำนักสงฆ์ภูหลวงได้ไหมซึ่งพระอาจารย์ท่านก็รับปากว่าเอาไปทำได้ซึ่งอยากจะได้ให้ทนายเนี่ยเข้าไปรับฟังว่า
ครับ โอเค
ได้ยินจากปากพระอาจารย์ชัดเจนนะครับก็จะคุยด้านกฎหมายต่อไปนะครับก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผมได้ครับพรุ่งนี้จะมาไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องบอกพี่หนุ่มใจเย็นๆหน่อยนะครับผมเคลียร์ทางด้านนี้จบเสร็จยังไงผมไปภาค 3แน่นอนครับ
โอเคได้นะครับ
ครับ
ภาคสาม
นะฮะ
ภาคสาม
ภาค3นะมาภาค3
ภาคสามอยู่ไหน
ภาค 3ภาค 4ภาค 5ก็ได้ครับ
โอเคโอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณหนุ่มมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ โอเคลุงพลนะฮะก็ พี่ตกลงพี่ไปเจอเขาวันที่อะไหรกันแน่
ศาลนัด25 มกรา
เป็นคดีอะไรครับ
คดีหมิ่นประมาท
ใครหมิ่นใคร
ผมหมิ่นเขา เรื่องที่เขาว่าเรื่องที่บอกว่าไม่มีเงินไอ้ ค่ารถนะ ไปเน้นทวงหนี้
อ๋อพี่ไปหมิ่นเขาเขาเลยฟ้อง
ใช่ ตอนนั้นยืนกันหน้าสลอนเลย
ใคร
หน้าสลอนเลยหน้าศาลนะโหหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลย
เหรอ
ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวแล้ว
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นทีนี้ก็ไปแขวะเขาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะเอาทางฝั่งนี้ เรื่องนี้ลุงพลก็บอกเขาขอโทษทางฟ้าเองก็ยังยืนยันเหมือนเดิมถูกไหมครับว่าเรา ไม่เรียกเงินไม่เอาอะไรทั้งสิ้นก็ดำเนินการไปตามกฎหมายทางฝั่งของติยังจะทำข่าวที่บ้านกกอกต่อไหมฮะ
ทำครับผม
แล้วฟ้าล่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ
แต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่นั่น
ครับ
ว่าเมื่อวานทำไมถึงเกิด
ทำไมฮะ
ไม่ใช่ไอซ์สรัญยู
ฮะ
ไม่ใช่ไอซ์
ไม่อ๋อ <laughs> ไม่หรอกคือตอนนี้ถ้าเจอหน้าลุงพลจะทำยังไง
ก็ถามว่าจะทำยังไงผมก็คงไม่ทำยังไงครับแต่ว่าถามว่าพูดคุยได้ไหมผมก็เลือกที่จะไม่พูดคุยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ลุงพลบอกว่าขอโทษขอโทษเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ากล่าวคำขอโทษก็จบใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าในเมื่อคุณทำอะไรก็ควรรับสิ่งที่คุณทำ ส่วนหลังจากนี้ก็คงไม่ได้พูดคุยกันอีก
โอเคครับติแล้วครับ
ผมก็ ตามหน้างานครับก็คุยกันเฉพาะเรื่องงาน
ครับ
เจอก็พูดคุยปกติคุยเรื่องงาน เอางานเป็นตัวตั้ง
ก็แต่ยังยืนยันว่าก็ทำตามหน้าที่ของเรา
ครับ
นะครับส่วนพี่อัดก็
ผมอย่างนี้นิดเดียว
ครับ
ใครที่เป็นผู้ต้องหานะ มาออกรายการเป็นหนุ่มอ่ะไม่เคยรอดสักราย ผมคิดว่าไม่มีภาคสาม
คิดว่ามีภาค 3 จบแค่ภาค2
ไม่มีภาคสามเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปแจกโรเล็กนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีหนุมานไปแจกโรเล็ก
แจกโรเล็กใส่โรเล็กเหรอ
ใส่โรเล็กคู่
โอเคนะครับวันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าขอบคุณทางต้นสังกัดทั้งสองท่านทั้งไทยรัฐทีวีนะฮะที่ของป๋าต่อยนะฮะแล้วก็ของทางคุณอุ๋ยนะฮะคุณอุ๋ยภาคภูมินะครับที่ประสานงานให้ขอบคุณทางคุณพุทธอภิวันด้วยนะของอมรินทร์ทีวีที่ส่งน้องฟ้ามาขอบคุณนะครับก็หลายคนอาจจะงงเอ๊ะทำไมเราสัมภาษณ์ข้ามช่องกันได้เหรอผมบอกนิดนึงนะฮะว่าในมุมของธุรกิจเนี่ยมันอาจจะเป็นการแข่งขัน แต่ในมุมของพี่น้องสื่อทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดครับแล้วเวลาที่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องของสื่อด้วยกันเนี่ยเขาช่วยเหลือกันครับเขาดูแลซึ่งกันและกันฮะแล้วยิ่งเป็นสิ่งที่ถูกกระทำด้วยเรื่องนี้ไม่มีใครปล่อยผ่านครับวันนี้ขอบคุณนะฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ